นะครับ วิธีการใช้ เจ้าแท่นขุด ใช้กับเครื่องที่ใส่สายอ่อนรุ่นนี้ครับ ทุกรุ่น ที่ใส่สายอ่อนนี้ได้ เนี่ยวิธีการใส่นะ แกะอันนี้ออก เราใส่ดอกก่อนก็ได้ครับมันจะได้ใส่ง่ายๆ ขันแน่นๆครับ แล้วเวลาตั้งดอกคือ เราเล็งนี่ครับ ว่าดอกโผล่เท่าไหร่ เราก็ขันออกก่อนครับ ขันออกสามอัน หมุนน็อตเข้า เท่ากับดอกโผล่ขึ้นครับ หมุนน็อตข้างในเข้า ดูให้มันตรงๆกันครับ อย่าให้มันเอียง วิธีปรับ เราก็มาลองครับ ความลึกได้ไหมถ้าความลึกได้แล้วเราก็ใช้ได้เลยครับ ผมวิธีใส่วิธีใช้มีเท่านี้ครับ โอเคครับ